ก็เนี่ยทุกคนจมน้ำเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ไฟเบอร์เลยไฟเบอร์ตัดเหล็กของ Hikoki ตัวนี้เพื่อนๆตัวนี้ คอยดูนะครับเพื่อนๆว่า หลังจากเช็ดทำความสะอาดพวกมอเตอร์พวกอะไรพวกนี้เสร็จนะครับว่าเครื่องจะใช้งานได้อีกไหมนะครับตัวนี้ใช้ดีมาก Hikoki ตัวนี้เพื่อนๆดูนี่ข้างในนี่น้ำทั้งน้ำทั้งโคลนเลยเพื่อนกองไกที่ว่าจมน้ำอยู่หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆแกะไปนี่ก่อน ลองแกะไปนี่มาเป่าน้ำออกที่สวิตช์พวกนี้นะครับเป่าน้ำออกแล้วก็ใช้น้ำยาล้างแผงวงจรล้างขับไล่ความชื้นออกไปบ้างนะครับแล้วก็เนี่ยตากแดดแห้งนะครับทำความสะอาดแล้วก็ตากแดดแห้งนะครับก็คิดว่าน่าจะใช้ได้เหมือนเดิมนี่เพื่อนดู โอ้ยจมน้ำแบบรัวๆเลยจมทุกอย่างเลยตู้เชื่อมอะไรก็ยังไม่ได้ทดลองดีนะครับสว่านแบตสว่านอะไรจมเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือ ดูสภาพคือว่าโคลนนะเพื่อนเนี่ยก็คือเช็ดออกไปบางส่วนนะครับแล้วก็เป่าเป่านะครับเพื่อนเดี๋ยวเราเป่าให้เสร็จทำความสะอาดให้เสร็จสักนิดแล้วก็ไปตากแดดกันนะครับแล้วก็คอยดูตอนเย็นๆนะครับมันแห้งก็น่าจะใช้ได้คิดว่าส่วนในพวกที่ไปเนี่ยก็ใช้น้ำมันเนี่ย ดับเบิลยู ดี สี่สิบ หรือว่าโซเน็กก็ได้ฉีดนะครับพวกน็อตพวกจุดไปเนี่ยให้มันลื่นให้มันสะอาดนะครับเพื่อนๆดูเนี่ยตามลูกเบิร์นตามอะไรพวกนี้นะครับก็คืออะไรต่างๆพยายามรักษาให้ดีอย่าให้เป่าหายหมดก็ประมาณนี้เลยเพื่อนของไก่ที่ว่าจมอยู่ว่าของไก่ส้มก็ลองดูแบบนี้เลยนะครับลองดูแบบนี้ลองทำวิธีการนี้ดูนะครับก็น่าจะใช้ได้อีกนะครับคิดว่าใช้ได้อีกยังไม่รีบซื้อนะครับเพราะอาจจะมีหลายอย่างต้องซื้อนะครับเซฟไว้ก่อนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนใคร ใครเป็นแบบนี้ก็ลองดูลองทำดูนะครับ